2ทนายดังเดาคนนี้แหละผู้ต้องหาคดีแตงโม เพราะเขาสารภาพแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมจากคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดา ที่ผลชันสูตรออกมาว่าจมน้ำเสียชีวิต แต่สาเหตุการตกเรือนั้นยังเป็นเรื่องที่คนทั่วประเทศยังสงสัยกันอยู่ถึงแม้ว่านะครับเพื่อนๆทั้ง 4 คนจะออกมาแถลงการแล้วที่เกิดขึ้นบนเรือแล้วก็ตาม โดยล่าสุดทนายตั้มกับทนายเดชาได้เขียนชื่อเดาผู้ต้องหาผ่านรายการโหนกระแส เมื่อทั้งคู่เขียนเสร็จก็ยื่นให้คุณหนุ่มกรรชัยดู งานนี้นะครับพี่หนุ่มถึงกับบอกว่าเฮ้ยคนเดียวกันเลย พี่หนุ่มถามคนนี้เหรอ ทนายเดชาบอก เพราะคนนี้เขาให้รับการสารภาพแล้ว ผมได้ยินในห้องน้ำเอาละครับ งานนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าคนทั่วประเทศกำลังลุ้นว่าเขาคนนั้นคือใครเหตุใดทั้ง 3 คนในรายการจึงคิดเหมือนกันเลย และหนึ่งในนั้นได้ทำการสารภาพกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรหรือมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง